มาถึงค่ะ มาถึงแล้วค่ะ มาถึงบ้านแล้ว ใช้เวลาเดินทางก็มันหลายต่อเนาะ สิริ รวมการเดินทางก็ 22 ชั่วโมงเลยค่ะ ต่อเครื่องนั่งรอเครื่อง ที่จริงถ้าหากว่านั่ง ไม่ต่อเครื่องก็แค่ 9 ชั่วโมงจากกรุงเทพถึงซิดนีย์ถึงบริสเบนก็แค่ 9 ชั่วโมงนะคะ แต่อันนี้จะมาต่อที่ ลงที่ซิดนีย์แล้วก็มารอต่อมาบริสเบนอีก แล้วก็ไปจอดรอที่สนามบิน ภูเก็ตอีก มันก็เลยเป็นอะไรที่ช้านิดนึงค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มาเดินสำรวจดูความรกของหญ้านะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ นี่ค่ะยังดีนะคะเนี่ยที่ ต้น ใบโหระพา แล้วก็ ใบกะเพรา แล้วก็จะมีต้นเตยนะคะ มีเตยแล้วก็มีมะเขือเทศ ที่ยังไม่ตาย แต่ดอกไม้ สีม่วง มันกลายเป็นหญ้าปกคลุมไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ดีที่ต้นมะม่วงยังไม่ตาย ต้น บอนนี่ก็สูงท่วมหัวเลยค่ะ มาดูค่ะ กล้วยที่เคยด่าง สองต้น ต้นนี้ยังด่างอยู่ค่ะ ต้นนี้เมื่อก่อนเล็กๆ แต่ตอนนี้มันโตขึ้นมาแล้วค่ะ แต่มาดูอีกต้นค่ะ อีกต้นมีสองต้น แล้วก็เอาต้นหนึ่งมาปลูกนะคะ ลงดิน ปรากฏว่าต้นมะละกอที่เคยด่าง ไม่ด่างค่ะเพื่อนๆค่ะ สงสารตัวเองโดนหลอก แต่ก็ยังดีนะคะที่มี มะละกอที่เราตัดไว้ เพื่อให้มันเตี้ยๆ เพื่อไม่ให้มันเกิดใหม่ แล้วก็ ให้มันขึ้นไม่สูง เพราะว่าจะได้เก็บง่าย มันก็ ขึ้นสมใจเราเลยค่ะ 4-5 กิ่งที่เหลือไว้มันขึ้นทุกกิ่งเลยค่ะ ดูสิคะ กิ่งละ ลูกสองลูก คือเป็นอะไรที่สุดยอดค่ะ เพราะว่าคนไทย กับ ตำบักหุ่งมันก็ขาดกันไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ ดู ทุกกอทุกกิ่งจะมี ลูกทุกอันเลยค่ะ ดู เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่าง นี่ค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ 4-5 กิ่งมี กิ่งละ2ลูก 3 ลูกเลยค่ะ วันนี้ขอไปกินสักลูกก่อนนะเพื่อนๆค่ะ ว่าแล้วก็ จัดการ บิดมันลูกหนึ่งเลย เอาลูกนี้ละกัน ลูกนี้มัน โตนิดนึง เอาลูกนี้เนาะเพื่อนๆ แล้วเรามาดูไปกินมะละกอทำมะละกอส้มตำพัมพยาป๊อกป๊อกกันนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ค่ะ เอาลูกนี้แล้วกันเนาะ กำลังพอดีค่ะกำลังพอดีค่ะ โอเค ได้มาและได้มาและค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำมะละกอ ไปทำส้มตำกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ปล่อยให้ ตามาร์กตัดหญ้าค่ะ เราก็จะใช้ คนตัดหญ้า VIP นะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ เพราะว่า เราไม่มีคนตัดหญ้าให้ เราก็ใช้ไส้เข็ด ไม่อยากทำดีนัก ดูนะคะ เราก็จะใช้เลย บอนก็สูงท่วมหัว มาค่ะ มาไปดูพนักงาน ตัดหญ้าของพี่สิริค่ะน่ะเห็นไหมคะ ร้อนก็เอาผ้าคลุมหัวตัดหญ้าค่ะ สงสารไหมคะเพื่อนๆ ไม่ต้องสงสารค่ะทำได้ค่ะทำได้
นี่ค่ะ ในที่สุดก็เป็นอาหารของเราค่ะ
แล้วก็มาต่อด้วยทำส้มตำกันกินดีกว่าค่ะ
หิวค่ะ
How's the disposition?
Behind their seats in the first three rows.
Yours, Kevin? 11 o'clock in the first corner of the room. They were pacing around, muttering. Something
ลูกเล็กค่ะ แต่ว่า
All right, both of you, get the hell away from this building.
มันก็จะได้เยอะอยู่นะ จะดูต่อไปว่าจะได้ประมาณไหนเนาะเพื่อนๆ วันนี้มากินส้มตำ